18 มิถุนายน 2566 เจอกันวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตโพสต์ของน้องไรอัลกาจบัณฑิตกันอีกเช่นเคยค่ะ โพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ อาทิตย์สดใส อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับละครเรื่องแรกของผมและทุกๆคนด้วยนะครับ น้องไรอันก็ได้แชร์โพสต์นะคะ จากบันเทิงเวิร์กพอยต์มีข้อความโพสต์ดังนี้นะคะมัมจกมก ประเดิมจอแก้วขึ้นแท่นเป็นผู้จัดผู้กำกับละครเรื่องแรก เพลงรำคำเขื่อนแก้ว ยกศิลปินค่ายยุ้งข้าว เรคคอร์ด มาเจอกันแบบคับคั่งสำหรับละครเรื่องใหม่ เพลงคำเขื่อนแก้ว ที่กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำในเร็วๆนี้ ออนแอร์ทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 งานนี้การันตีความสนุกและความฮาจากผู้จัดละครอย่างตลกซุปตาแถวหน้าหม่ำจกมก ซึ่งพี่หม่ำยังควบตำแหน่งผู้กำกับละคร นักแสดงอีกด้วย ละครเพลงรำคำเขื่อนแก้วนับว่าเป็นผลงานการกำกับละครเรื่องแรกของพี่หม่ำจกมก เพราะที่ผ่านมาเจ้าตัวได้ฝากฝีไม้ลายมือไว้กับผลงานภาพยนตร์มาโดยตลอด เจ้าตัวจึงทุ่มเทอย่างหนักแบบเก็บทุกรายละเอียดทุกเม็ด จัดเวิร์กช็อปติวเข้มนักแสดงก่อนเปิดกล้องณสตูดิโอ 10 Workpoint โดยบรรยากาศเวิร์กช็อปเป็นการทำความเข้าใจกับคาแรคเตอร์ของตัวละครให้นักแสดงได้เข้าถึงบทบาท เพื่อคุณผู้ชมได้รับความสนุกสนานและอิ่มเอมใจไปกับผลงานการแสดงของศิลปินที่ชื่นชอบ และที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ เพราะในส่วนของทัพนักแสดง เพลงรำคำเขื่อนแก้ว เป็นการหวนคืนจอของสองพระนางที่ห่างหายไปจากละครหลายปี ซีศิวัฒน์และมะนาวสอนศิลป์ที่ต่างตื่นเต้นและตกปากรับคำทันทีที่บอสหม่ำชวนมาเล่นละคร เสริมทัพความสนุกด้วยศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด อาทิสามหนุ่มไรอันซันฟอร์ม และยังเป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกของน้องไรอันอีกด้วย นอกจากนี้ ยังมีหมิว เขมจิรา พี พีรยา นักแสดงมากฝีมือ เท่ง เถิดเทิง โหน่ง ชัชชา ครูสลาคุณวุฒิ สุนารีราชสีมา โบ๊ท เพลงเอก มาร์ค เดอะทู อีกด้วย แค่เห็นชื่อผู้กำกับและนักแสดงนะคะ ก็รู้ว่าต้องสนุกแน่นอนค่ะสำหรับละครเพลงรำคำเขื่อนแก้ว รอชมเป็นแรงใจหน้าจอนะคะ เป็นละครเรื่องแรกของน้องไรอัลกาจบัณฑิต แม่แม่ FC แฟนคลับไม่พลาดแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต และข้อมูลโพสต์จากบันเทิง Workpoint ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ